วันนี้จะมาทำอุปกรณ์ในการเก็บมะละกอค่ะ เพราะว่าที่สวนพี่เตียมะละกอปลูกไว้ 3-4 ปีแล้วได้เก็บผล แต่นะคะต้นมะละกอเนี่ยเมื่อเราเก็บแต่ละปีอ่ะมันก็จะต้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพอต้นสูงเนี่ยเวลาเราจะเก็บเอามะละกอมาตำส้มตำหรือว่าเอามะละกอมาไว้กินสุกเนี่ย ใช้วิธีเก็บกันแบบไหนกันบ้าง อย่างพี่เตียนะ ก่อนหน้านั้นใช้ไม้ค่ะสอยแล้วก็หล่นลงมาค่ะมะละกอก็เป็นแผลช้ำนะคะ ยิ่งถ้าลูกสุกเนี่ยร่วงลงมาก็คือกินไม่ได้เลยนะคะ มันจะเละนะคะ วันนี้ค่ะพี่ตีจะทำอุปกรณ์ในการเก็บมะละกอค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์เริ่มแรกนะคะ ก็จะมี ขวดน้ำเปล่า เป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็คือไซส์ประมาณ2 ลิตรครึ่งเนาะนะคะ แล้วก็2ก็จะใช้ ตัวนี้ค่ะ พอดีตัวท่อ PVC ที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ใช้นะคะ เป็นของเก่าค่ะ จะเป็นขนาดนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดครึ่งนิ้วนะคะ หรือว่า4 หุนนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ 3/4 นะคะ เป็นขนาด 3/4 ซึ่ง หาเจอพอดีนะคะ มีพอดีเนาะ หรือไม่ก็ใช้เป็นท่อ PVC เนี้ยครึ่งนิ้วยาวเลยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการนะคะ ว่าต้องการเป็นยาวแบบไหน ยาวประมาณเท่าไหร่นะคะ ในของพี่ตีนี่คือประมาณนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องนะคะ เอาฝาออกนะคะ แล้วก็ทำการตัดค่ะ ตัดตรงท้ายนะคะ ตัดออกเลยนะคะ ใช้กรรไกรหรือว่ามีดก็ได้นะคะ ตามที่เราถนัดเลยนะคะ นี่เป็นคัตเตอร์นะคะ ตัดตามรอยเลยค่ะ อันนี้คือเราไม่ต้องเน้นความสวยงามนะ แต่ว่าเน้นใช้งานได้นะคะ บังเอิญ นี่นะคะ ต้องระวังมือด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดเนี่ย อย่าลืมใส่ถุงมือป้องกันด้วยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ตัดออกมาแล้วนะคะ เราจะใช้แค่ส่วนนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้คัตเตอร์กรีดลงมาค่ะ กรีดลงมาถึงตรงเส้นตรงระหว่างตรงกลางนี้ก็ได้นะคะ ก็กะประมาณเนาะ ก็คือให้ความยาวประมาณ 15 เซนนะคะ กรีดยาวลงมานะคะ ให้เสมอกันค่ะ ระยะห่างนะคะ ก็ประมาณ 1 นิ้วนะคะ 1 นิ้วนะคะ อันนี้คือพี่ตีจะ คือถ้าใครอ่ะกลัวจะไม่ตรงเนาะ ใช้หมึกนะคะ มาร์คทำเป็นเส้น ลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ตีคือไม่ต้องใช้เนาะ เราก็กะเอานะคะ ไม่ต้องเน้นความสวยงาม แต่ว่าเน้นใช้งานได้นะคะ นี่แบบนี้ อาจจะแบบต้องระวังมือหน่อยนะคะ พอดีพี่ตีอ่ะไม่ได้ตั้งกล้องเปลี่ยนมุมนะ เพราะฉะนั้นนะคะ กรีดลงมาประมาณนี้ค่ะ ก็คือทำเป็นเส้นระยะห่างประมาณ1 นิ้วนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะทำให้ครบเลยค่ะ โดยรอบนะคะ ระยะห่างก็ประมาณ 1 นิ้วแบบนี้นะคะทำให้ครบเลยนะคะ ค่ะเมื่อ เมื่อทำการตัดโดยรอบแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะแบบนี้นะคะมะละกอก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะเสร็จปุ๊บค่ะ ท่อ PVC ค่ะ ตัวนี้นะคะ ขนาดครึ่งนิ้วค่ะ หรือว่า4 หุนนะสวมเข้าไปเลยเพราะว่าขนาดเนี่ยมันจะพอดีกับครึ่งนิ้วพอดีเลยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้พอดีเลยนะคะ ความยาวต้องการเท่าไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะว่าต้องการความยาวเท่าไหร่นะคะ ตัดได้เลยนะ แต่ว่าพี่ตีใช้ของเก่านะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นขนาด 3/4 ค่ะ ก็เป็นของเก่าเราไม่ได้ใช้แล้วพี่ตีก็เอามาใช้งานเนาะเสร็จปุ๊บเราก็สวมเข้าไปเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสอยมะละกอกันค่ะ นี่เห็นไหม ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนไปก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปที่สวนเนาะ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าบูทนะพี่ตีใส่อยู่นะคะ แล้วก็ใส่ประจำเลย เป็นรองเท้าบูทที่ใส่ดีนะคะ แล้วก็ไม่กัดเท้าค่ะ เขามีความยืดหยุ่นเนาะ แล้วก็มีซับในให้ด้วยนะคะ มีรองพื้นให้ด้วยนะคะ อันนี้มีทั้งหมด4สีนะ แต่ว่าพี่ตีสั่งมาเป็นสีดำเนาะ ใช้ในงานสวนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันมีทั้งสีม่วงสีเขียว สีครีมนะคะ ใครสนใจเนาะ เผื่อใครกำลังมองหาอยากได้รองเท้าบูทที่ใส่ไม่ต้องแบบร้อนหรือว่าอบอ้าวนะคะ ใส่แล้วไม่กัดเท้านะคะ แนะนำเนาะ เข้าไปดูที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ มีพร้อมส่งนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ พี่ตีกดสั่งซื้อมาอยู่ที่ 66 บาท แต่ตอนนี้ราคาอาจจะปรับลงมาหรือว่าอาจจะขึ้นลงก็เข้าไปดูที่ตะกร้านะคะ นี่ อุ้ยลงมาแล้วเห็นไหมได้แล้ว เนี่ยค่ะ ถือว่าแบบเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการเก็บมะละกอได้ดีมากเหมือนกันนะคะเนี่ยใช้งาน DIY ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามะละกอจะหล่นลงพื้นนะคะ ใครกำลังอยากจะหาอุปกรณ์ช่วยนะคะ ลองทำดูนะคะ ตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะส่วนต้นนี้นะยังถืออยู่นะคะ ลูกใหญ่มากดูค่ะมะละกอนะคะ บ้านใครปลูกมะละกอแล้วแบบช่วงนี้นะคะ เริ่มแก่นะคะ ออกผลผลิตเยอะนะคะ แล้วเวลาเก็บเนี่ยจะทำให้มะละกอหล่นลงมาแล้วเน่าหรือว่าแตกนะคะ รับประทานไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองใช้อุปกรณ์ที่พี่ตีทำให้ดูในวันนี้นะคะ แนะนำนะคะ ขอเป็นขวดที่แบบมีความที่เหนียวแล้วก็แข็งแรงหน่อยนะคะมะละกอจะได้รับน้ำหนักของมะละกอได้นะคะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูนะคะเข้ามาใหม่พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว